Last Idol นี่แหละนะคะทุกคนแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าออดิชั่นเราจะได้ใส่นะ เพราะว่าจะต้องเป็น member ของ Last Idol เท่านั้น
ต้องเป็น member ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
เพราะว่ารายการนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะทำการ recap อีกครั้งหนึ่งก็คือรายการนี้นะคะ จะเฟ้นหานะคะ สมาชิก member เป็น member ตั้งต้นนะคะ ทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ โดยจะเรียกว่า member ชั่วคราวค่ะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาการถ่ายทำนะคะ จนถึงสัปดาห์สุดท้ายของการถ่ายทำค่ะ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะมีโอกาสได้ใส่ชุดนี้จนถึงตอนสุดท้ายหรือเปล่า
อ้าวจริงเหรอสมมติสมมติสมมติค่ะ
ใช่ ค่ะ
น้องเบอร์สามคะมาหาพี่หน่อยมาหาพี่หน่อยเออนี่นี่เด็กน้อยเด็กน้อยสมมติหนูอยากท้าแข่งกับน้องเบอร์สามสู้กันสู้กันอ่ะร้องเพลงอ่ะเต้นหนูชนะ
ใช่
I am winner ทำไงต่อคะ
ค่ะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นกรณีที่น้องพิมพ์เนี่ยเป็นผู้ท้าชิงนะคะ
ค่ะ
ก็คือมาท้าชิงกับ member ตั้งต้นไว้ก่อนใช่ไหมพอน้องพิมพ์เป็นผู้ท้าชิง
ค่ะ
ท้าชิงชนะปุ๊บ ผู้ท้าชิงนะคะ จะมีโอกาสเข้าไปอยู่ในวง Last Idol นะคะ ในตำแหน่งที่ สาม นะคะแทนน้องเลยน้องเบอร์สามแล้วน้องเบอร์สามก็จะต้องตกรอบกลับบ้านไป
โอ้โห
โดยที่ไม่มีโอกาสนะคะ กลับมาแก้ตัวได้อีกเลย
ค่ะ โอ้โหงั้นน้องยืนตรงนี้เป็นพิธีกรแทนพี่นะแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปอยู่ตรงนี้เองได้ไหมคะ
เออคุณคะคุณนะคุณนะกลับมาก่อนคุณนะกลับมาคุณอย่าไปแกล้งน้องอาเชิญน้องที่เดิมนะคะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ โอ้
ไม่ต้องตกใจนะ
แล้วแล้วแล้วสมมุติพิมพ์นะคะอยู่วง Space Sixteen
ค่ะ
อยากสมัครด้วยได้ไหม
ต้องถามเออ
พี่พิมพ์คะอยู่ไหนคะ
นะคะ จริงๆแล้วใครที่เป็นไอดอลอยู่แล้วก็สามารถสมัครได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วใน Last Idol เนี่ยจะมีกฎอยู่ว่าสามารถที่จะเคงนินได้ก็คือเอาเป็นการควบวงนะคะ มี member ที่เป็น center ของ
ค่ะ
Last Idol อาเบะนานามิน่ารักมากนะคะทุกคนอาเบะนานามิก็ควบวงเหมือนกันก็คือมีการเคงนีเหมือนกันค่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งเคงนีนะคะ Last Idol กับวงพักทูเอรานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสามารถนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆไอดอลคนไหนสนใจ สามารถที่จะสมัครได้เช่นกันค่ะ
ค่ะโอ้โห คือแบบแค่เห็นชุดแค่นี้ก็คือแบบสุดว้าวแล้วว่ะทุกคนสุดปังมากจริงๆค่ะ
สุดว้าวมาก นะคะ ต้องบอกเลยว่ารายการนี้เหมือนว่าจะดูโหดใช่ไหมคะ ก็โหดจริงๆ จริงๆแล้วก็โหดจริงๆ
ค่ะโหดค่ะ
แต่มุกเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าใครที่มาสมัครรายการนี้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้เนี่ย รับรองว่าคุณเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นมากๆอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนกับรุ่นพี่ Last Idol ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรามีเรามีวี
มีอะไรคะ
ที อาร์ ค่ะทุกคน ก็คือส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ กับ member ของ Last Idol ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้มีน้องอายุ สิบสี่
ค่ะ
ด้วย พิมพ์ลืมถามไปเลยว่าคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยต้องเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ อ่ะเอาละค่ะ คุณสาวๆนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ คุณสมบัติของการจะมาสมัครใน Last Idol Thailand นะคะ มีอยู่ว่า หนึ่ง คือเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะ สอง มีอายุระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ปีนั่นเองนะคะ
โอ
วงเล็บว่าหากมีอายุต่ำกว่า
้
ยี่สิบ ปีนะคะ ต้องได้รับคำยินยอมนะคะ จากผู้ปกครองค่ะ และวงเล็บวงเล็บวงเล็บนะคะว่าหากคุณมีต้นสังกัดอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีค่ายอยู่แล้วเนี่ย ต้องได้รับการยินยอมและขออนุญาตจากทางต้นสังกัดหรือว่าค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สามคือรักการแสดงออกก็คือกล้าร้องกล้าเต้น ชอบในการร้องเพลงชอบเต้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะมีความฝันอยู่แล้วด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือต้องมีความพยายามมากๆ แล้วก็ความอดทนขยันในการฝึกซ้อมมากๆด้วย สี่ข้อง่ายมากนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครในโครงการของ Last Idol Thailand ได้แล้วค่ะ
โอ้โห สี่ข้อง่ายๆ ใครนะคะสาวๆ ที่นั่งฟังอยู่ หรือคุณผู้ชมที่กำลังดูออนไลน์อยู่ที่บ้าน มีคุณสมบัติดังนี้นะ มาสมัครได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลาสต์ไอดอล ดอท ซีโอ ดอท ที เอช และและและที่สำคัญนะคะทุกคน เขาจะเปิดรับสมัครการออดิชั่นแบบออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
เฮ้ย เร็วมาก
จริง คือตอนแรกอะพี่ เอ อาร์ ของวง Sweat Sixteen อะก็บอกอยากสมัครนะ แต่อายุเกินไปหลายปี ก็เลยไม่ได้มา
ค่ะ ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สมัครเข้ามาได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เนาะตุลาคมนี้
ค่ะ
โอ้อีกไม่กี่วันแล้วนะคะก็สามารถที่จะส่งคลิปแสดงความสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ที่น้องพิมพ์บอกได้เลย
ใกล้แล้วอ่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเรียกว่าพี่ตั๋วได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะ super big deal ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เกิดขึ้นได้ยังไง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ถึงจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ค่ะ
จริงๆแล้วผมขออนุญาตเล่าสั้นๆก็พอนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นความบังเอิญ หรือผมไม่รู้ว่าเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่า
โอ
ผมได้ไป้ทำงานที่อเมริกาครับแล้วก็ได้มีเพื่อนบอกว่าคุณที่ชื่อว่าอากิโมโตะยาสุชิมาที่อเมริกา
ค่ะ
ทำธุรกิจภาพยนตร์
ค่ะ
เราก็บอกว่าเรามาเจอไหม ผมบอกว่าก็ดีนะ เขาดังมากเลย แล้วก็ คนที่จะนัดพบคุณอากิโมโตะได้เนี่ยไม่ได้ง่ายๆเราก็ก็ดีสิเราก็ไปเจอกันครับ แต่ก่อนอื่นผมทำการบ้านก่อน
ค่ะ
ว่า อากิโมโตะยาสุชิคือใคร หลังจากที่คิดไปคิดมาแล้วเปิดเอกสารผมต้องบอกตัวเองนะฮะผมไม่รู้จักคุณอากิโมโตะยาสุชิเลย
ค่ะ
แต่รู้อย่างเดียวว่าตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเลข สี่สิบแปด เลข สี่สิบหก ไปคาเฟ่นั้นคาเฟ่นี้เห็นแต่ภาพโปสเตอร์ของผู้หญิงเนี่ยเรียงกันไปหมดเลยในใจยังคิดว่าเป็นไปได้ยังไง ที่จะมีนักร้องเรียงกันเป็นแผงเลยแล้วเราจะจำได้เหรอ
ค่ะ
ตอนนั้นเองก็รู้สึกตื่นเต้นละว่าจะเจอคุณยาสุชิอากิโมโตะต้องพยายามทำการบ้านหน่อยว่าฉันรู้จักเธอ คราวนี้พอมาถึงวันเจอกันจริงๆเนี่ยอากิโมโตะซังเวลาเดินไปไหนเนี่ยมีทีมงานเยอะมากทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นเราเป็นคนไทยคนเดียวเล็กๆอยู่ในอเมริกาแล้วก็อยู่ในคณะของคุณอากิโมโตะแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ได้เจอกันสิ่งที่ประทับใจครั้งแรกเลยคุณอากิโมโตะเนี่ยดูแลผมเหมือนเป็นน้องชายคนหนึ่ง ผมก็ไม่ทราบหรอกว่าเพราะอะไร
ค่ะ
คนรอบข้างเขาถามว่าคุณรู้จักกันมาก่อนเหรอผมบอกไม่รู้จักเวลานั่งทานข้าวด้วยกันเขาก็คีบอาหารอะไรกินนั่งตรงข้ามญี่ปุ่นเนี่ยก็จะจะจัดว่านั่งตรงไหนตรงไหนเอาผมเดี๋ยวเริ่มจะเล่ายาวไปละก็คุณอากิโมโตะเนี่ยก็ให้ความเป็นกันเองให้ความเรียกว่าเป็นพี่ชายที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลผมเป็นอย่างดีในตอนที่อยู่อเมริกา พอกลับมาคืนนั้นเนี่ยรีบไล่อินเทอร์เน็ตเลยเขาเป็นใคร เขาคือนักแต่งเพลง นักเขียนเพลง นักเขียนนวนิยายทำเพลงทำรายการตลอด สี่สิบ ปีแห่งวงการบันเทิงประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง ผมก็รู้จักรายละเอียดมากๆก็ถามเพื่อนถามเพื่อนโอ้โห คิดอยู่คำเดียวเลยว่าเฮ้ยนี่ฉันมาเจอสปิลเบิร์กของญี่ปุ่นตัวเป็นๆที่อเมริกานี่เองเพราะว่าเราชอบธุรกิจภาพยนตร์
ค่ะ
คราวนี้พอพรุ่งนี้เนี่ยเรามีโอกาสแล้วเราคิดเลยว่าพอดีเรา ทำธุรกิจทางด้านภาพยนตร์คอนเทนต์แอนิเมชัน เราก็คิดว่า อยากจะถามอากิโมโตะสั่งครั้งหนึ่งเพราะว่าคนที่เก่งแบบนี้จะต้องมีความคิดที่แปลกๆบนโต๊ะกินข้าวผมถามคุณอากิโมโตะว่า คุณคุณอากิโมโตะครับประเทศไทยเนี่ย เรามีนักร้องนักแสดงนักแต่งเพลงดาราศิลปินเยอะมากเลย แต่ศิลปินของเรานานๆทีไปปรากฏตัวที่เมืองนอกนานๆทีจะดังทีหนึ่ง จะทำยังไงให้มีความต่อเนื่องแล้วก็สามารถไปแบบสากลอย่างที่เขาทำอย่างเนี้ยต่อเนื่องเรียกว่าเสร็จชนะอันหนึ่งแล้วก็สำเร็จอีกสำเร็จแล้วยังสำเร็จอีกและยังสำเร็จสำเร็จไปอีกเรื่อยๆคำถามเนี่ยไปถามเขาว่าจะทำยังไงครับ
อืม
คนไทยจึงมีโอกาส อากิโมโตะมองหน้าผม แล้วก็บอกผมคำหนึ่งว่า แล้ว เด็กไทยเนี่ย มีความฝันไหม ผมบอกมีสิเด็กไทยเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะประสบความสำเร็จทางด้านนี้ไหมผมบอกว่าแน่นอนเด็กไทยเนี่ยเก่งกว่าใครเลยนะมีความฝันเขาเคยบอกผมว่าเอางี้ไหม อย่าพูดเลยดีกว่า เรามาลองทำกัน สร้างวงไอดอลหรือสร้างโอกาสให้เด็กไทย ตอนนั้นเองเนี่ยตกใจนะครับผมเขาถามผมถามว่าแปลว่าอะไร ผมทำผมไม่รู้จักธุรกิจเพลงผมไม่รู้จักธุรกิจไอดอลผมไม่ได้รู้จักอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธุรกิจนะฮะ ไม่ได้รู้จักวงการไอดอลเลยผมทำไม่เป็นหรอกครับอากิโมโตะบอกว่าไม่เป็นไม่เป็นไรเพราะฉันคือคนที่จะสามารถทำได้และเมื่อเจอคุณ ผมเพิ่งทราบว่าอากิโมโตะไม่เคยมาประเทศไทยเลยนะครับเขาตัดสินใจจะเดินทางมาประเทศไทยจริงๆเพื่อจะมาเจอเราในวันนี้ด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตเขา
ค่ะ
แต่พอดีติดโควิดครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณอากิโมโตะเนี่ยตั้งใจก็คือว่า เขาตั้งใจที่จะสร้างโปรเจกต์นี้ร่วมกับประเทศไทยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างผมกับเขาในการคุยกันมันคือแค่คำว่ามิตรภาพของเพื่อน มันคือคำว่ามิตรภาพของพี่น้อง และมันต่อไปเป็นมิตรมิตรภาพของประเทศไทยและญี่ปุ่น และทั้งหมดที่ผมพูดคือจุดเริ่มต้นของ Last Idol Thailand ครับ
อืมค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ที่ดรชวันวัฒน์แล้วกันนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะตอนนี้กับโปรเจกต์ Last Idol Thailand ค่ะ
จริงๆรู้สึกดีใจนะครับที่เป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ตัว ที เอ็น บี เองเนี่ยคือของผมเป็น ดูแลเรื่องของ ที เอ็น บี Media Global นะครับ เป็นบริษัทที่
ค่ะ
เรามี vision ว่าเราต้องการที่จะ Vibrate Happiness แล้วก็ต้องการที่จะ Export Thai Culture นะครับ พอมาเห็นเมื่อกี้ยิ่งได้ฟังคุณอากิโมโตะพูดเนี่ย ยิ่งมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เรื่องมันเอิญบังเอิญ นะครับ มันคือพรหมลิขิตที่เราได้มาพบกันและสร้างสิ่งดีๆร่วมกัน นะครับ และอยากจะให้น้องๆนะครับ พยายาม อย่าอย่าล้มเลิกความฝันที่ตั้งใจไว้นะครับ คือการเป็นไอดอลเนี่ย มันคือ role model อย่างหนึ่งนะครับ ที่ความหมายของ role model เนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าแค่ความสามารถ จริงๆแล้วความสามารถไม่เพียงพอที่เป็น role model แต่คนที่จะเป็น role model ได้เนี่ยคือต้องมีความนอกจากมีความสามารถแล้วเนี่ยยังต้องมี เขาเรียกว่า อี คิว ที่ดีนะครับ แล้วก็ เอส คิว ที่ดีเอ่อมองไม่เพียงแค่ตนเองเท่านั้น แต่ต้องมองสังคม แล้วมองโลกใบนี้ที่เรามีโอกาสได้ยืนอยู่บนทุกวันนี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยเป็น role model ที่ดีจริงๆ ส่วนตัวพี่เองเนี่ยเนื่องจากว่า ที แอนด์ บี เนี่ยเราต้องการ Vibrate Happiness ความสุขตัวนี้ไปให้คนทั่วโลก ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเรามี network เรามีเงินทุนที่จะผลักดันให้น้องๆทุกคนไปอยู่ใน global stage ไม่เพียงแค่ในญี่ปุ่น ไม่เพียงแค่ในไทย แต่เรามี network ในจีน ในยุโรป ในอเมริกา ในอินเดีย ซึ่งเรามีความพร้อมที่จะผลักดันให้น้องๆทุกคนไปสู่ความฝันได้ และอยากจะให้พี่ๆทุกคนภูมิใจกับการที่เรามีส่วนไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ตาม ที่ผลักดันให้น้องๆประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณดรชวันวัฒน์มากๆเลยนะคะ และท่านต่อไปค่ะ ขอเชิญคุณวิบูลย์นะคะ พูดอะไรถึงโปรเจกต์นี้สักหน่อยค่ะ
ครับผมผมในส่วนของบริษัท Search Entertainment นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง พี่แตนจาก ที เอ็ม บี นะครับแล้วก็ พี่ธนากรรวมถึงพี่ตัวด้วยนะครับจริงๆผมเป็นบริษัทสุดท้ายเลยนะครับที่ได้ถูกเชิญเข้ามาร่วมในโครงการนี้ แต่เมื่อมีโอกาสได้เข้ามาเห็นงานของคุณยากุชิอากิโมโตะส่วนตัวผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมเห็นความตั้งใจของผู้ชายคนนี้ที่สร้างวงไอดอลแล้วก็สร้างงานด้านบันเทิงออกมาตลอดชีวิตของเขาแล้ววันนี้เขาเปิดโอกาสให้พวกเรามีโอกาสได้สัมผัสงานของพวกเขาในส่วนทางผมก็คงมีหน้าที่เป็นทีมงานมีหน้าที่ขัดเกลา เพื่อจะให้เพชรทุกเม็ดได้เปล่งประกายออกไปโดยเฉพาะความเป็นไอดอลของคนไทยที่จะก้าวไปสู่ความเป็นระดับสากลอย่างที่พี่แตนพูดเมื่อสักครู่นี้ ผมเองศึกษา งานของอากิโมโตะผ่านทางโปรเจกต์ Last Idol ในฐานะของคนผลิตผมมีความรู้สึกว่าโครงการ Last Idol เนี่ยเป็นโครงการที่แปลกใหม่แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่น่าจะเหมาะกับรสนิยมของคนไทยโดยเฉพาะวันนี้ผมเองเนี่ยถือว่าเป็นโอตะคนล่าสุดของพวกคุณเลยนะ ไม่เคยมีความรู้สึกที่จะมาอยู่ในรอบๆที่จะมีเพื่อนๆโอตะหลายต่อหลายคนที่บางทีผมก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเขาเป็นโอตะ โดยเฉพาะวันนี้มีโอกาสได้อยู่ท่ามกลางไอดอลจากวงต่างๆที่ให้เกียรติกับโครงการ Last Idol เนี่ยผมคิดว่าโลกใบนี้เป็นโลกที่น่าสนใจมากๆและเราพยายามที่จะ นำโลกใบนี้ไปสู่ความเป็นระดับสากลและก็มีคุณภาพมากขึ้นในอนาคตผ่านทางโปรเจกต์ Last Idol ต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติแล้วก็มาร่วมงานในโครงการนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิบูลย์มากเลยนะคะ และท่านต่อไปค่ะ คุณธนกรค่ะ
ครับผมครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากนะฮะที่ได้โอกาสมีโอกาสร่วมโปรเจกต์นี้นะฮะเพราะผมคิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีและน่าสนใจสำหรับ น้องๆชาวไทยเราทุกคนนะครับ ในส่วนของ Picture เองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ว่าสร้างภาพยนตร์อยู่แล้วนั้นเราก็อยากจะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนเด็กน้องๆที่มีความสามารถเหล่านี้ ให้ไปสู่อีก step หนึ่งคือไปเป็นดาราบนจอเงินแล้วก็ไม่ใช่แค่ดาราในประเทศไทยแค่นั้นเองผมคิดว่าน้องต้องก้าวก้าวไกลสู่เวทีสากลต่อไปในอนาคตมันก็ หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้น้องๆทุกคนเนี่ยโกอินเตอร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้บริหารทุกท่านมากๆเลยนะคะพี่ตัวมีอะไรอยากที่จะพูดอีกไหมคะกับ
จริงๆแล้วก็อยากจะฝาก
ค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับว่า งานนี้เนี่ยนอกเหนือจากสี่คนที่ดูเหมือนว่าแข็งแกร่งแล้วจริงๆพวกเราอาจจะไม่ใช่เบื้อง หลังตัวจริงนะครับทีมเบื้องหลังเราตัวจริงเนี่ยเป็นโอตะทั้งทีมเลยครับ
โอ้โห
ทำเพื่อคุณสร้างเพื่อคุณหมดเลยเราจะคิดแบบที่คุณคิดเราจะวางแผนแบบที่คุณคิดเราจะจะจะสร้างน้องๆนักแสดงนักนักไอดอลรุ่นใหม่ ตามไอเดียของทางญี่ปุ่นแล้วเราจะปรับให้เป็นไปตามที่พวกเราเนี่ยฝันกันแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราฟังทีมงานเรามากแล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสนับสนุนน้องๆไอดอลทุกๆวงรวมทั้งน้องใหม่ของเรา Last Idol Thailand ด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณ